สนแคระเป็นพันธุ์ไม้ที่มีขนาดเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับสนปกติ ถูกเพาะปลูกเพื่อใช้เป็นไม้ประดับในสวน หรือพื้นที่ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมีสวนขนาดย่อมๆ หรือผู้ที่ต้องการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัด สนแคระมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละพันธุ์มีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และการใช้งานที่แตกต่างกัน การดูแลรักษาสนแคระนั้นไม่ยุ่งยากมาก แต่จำเป็นต้องมีการรดน้ำ ปลูกในดินที่มีการระบายน้ำดี และได้รับแสงแดดพอสมควร สนแคระสามารถใช้ตกแต่งพื้นที่ภายใน และภายนอกบ้านได้ และยังสามารถปลูกในกระถางเพื่อการตกแต่งภายในอาคารได้เช่นกัน สนแคระถือเป็นพืชมงคลที่นิยมปลูกในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะในวัฒนธรรมตะวันออก เช่น จีน และญี่ปุ่น สนแคระถูกนำมาใช้ในศิลปะบอนไซ ซึ่งเป็นการปลูกและตกแต่งต้นไม้ขนาดเล็กให้งดงาม และมีรูปทรงที่สวยงาม การปลูกสนแคระเป็นบอนไซถือเป็นศิลปะ และการฝึกฝนจิตใจให้สงบ และมีสมาธิ เหตุผลที่สนแคระถือเป็นพืชมงคลมีดังนี้ 1. สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความอดทน สนเป็นพืชที่มีความทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนได้ดี การปลูกสนแคระเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง และความอดทน 2. ความยั่งยืน และความเจริญรุ่งเรือง สนแคระมีอายุยืนยาว และเจริญเติบโตอย่างช้าๆ ทำให้เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืน และความเจริญรุ่งเรือง 3. ความสงบ และสมาธิ การดูแลสนแคระต้องใช้ความใส่ใจ และสมาธิ การมีสนแคระในบ้าน หรือที่ทำงานจะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่สงบ และช่วยให้มีสมาธิมากขึ้น การปลูกสนแคระจึงไม่เพียงแต่เพื่อความสวยงาม และการประดับตกแต่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการเสริมสร้างสิริมงคล และสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน หรือสถานที่ทำงานอีกด้วย